โอ้ยหนาวครับพี่น้อง หนาวมากเลยครับ อากาศตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก เมืองซูริกนะครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นะครับ ก็อยู่ประมาณสัก6องศา นะครับ 6องศานี่ผมใส่เสื้อมา3ตัวเนี่ยครับ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็จะแนะนำการที่ว่าสูบบุหรี่นะครับ ผมไม่ได้สูบมาทั้งวันเลยนะครับเปรี้ยวปากถามมาคุณหนิงนะครับ ทำงานที่สถานทูตนะครับ กฎที่เนี่ยนะครับ สูบบุหรี่ตรงไหนได้บ้างเขาบอกว่าในอาคารห้ามสถานที่ตรงต่างๆห้ามนอกจากนอกอาคารอย่างเงี้ยดูดได้ครับผมก็ต้องออกมาดูดบุหรี่ด้านนอก แล้วก็ ในถนนแต่ละเส้น ในถนนแต่ละเส้นนะครับเขาก็จะมีป้ายจำกัดความเร็ว speed limit นะครับ speed limit ก็คือจำกัดความเร็วนะครับ ถ้าเรา ขับเร็วเกินกว่านั้นก็จะมีค่าปรับ บางครั้งนะครับก็จะมีกล้องตำรวจไม่มีตำรวจจราจรเลยครับจราจรกลางไม่มีเลยครับที่นี่ครับไม่มีจราจรกลางมาคอยตามสี่แยกไม่มี เสาไฟฟ้าก็ยังไม่มีเลยครับมีแต่เสาเนี่ยเดี๋ยวสักครู่นะครับ ตรงไหนล่ะทีเนี้ย อย่าสักครู่นะฮะ